อะไรคือสิ่งที่ทำให้ดาบพิฆาตอสูรดัง
ผมอ่ะคิดว่าตอนที่19คืออย่างนี้ผมอ่ะเป็นคนที่ชอบไยบะมากๆก็จริงแต่ว่าผมอ่ะไม่ได้เริ่มดูไยบะตั้งแต่ตอนที่มันฉายแล้วโอกาสเหมาะๆก็มาตอนที่มุกเกนเทนมันใกล้จะมาแล้วมันก็ผ่านมาปี2ปีแล้วอารมณ์ทุกอย่าง reset ทุกอย่างพร้อมที่จะไปดูแล้วผมก็ได้ไปดูแล้วผมก็เห็นด้วยกับคำที่เพื่อนพูดเมื่อประมาณหลายปีที่แล้วว่า เออตอนที่19แม่งดีจริงอันนี้ถือว่าฟังหูไว้หูเพราะว่าเราย้อนกลับไปตอนนั้นไม่ได้เราไม่สามารถจะย้อนกลับไปดูกระแสมันตอนนั้นได้หรือถ้าย้อนกลับไปเราก็คงต้องมีเวลากันหน่อยอาจจะต้องไปขุดโพสต์หรืออะไรก็ตามแต่สถิติแต่ว่าเราไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ฟังหูไว้หูก็คือทราบผมอ่ะผมว่าตอนนั้นมันกระแสกลางๆเพราะตอนที่ผมไม่ได้ดูอ่ะผมก็ไม่รู้สึกว่ามันจะบูมอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนผมดูเพื่อนผมมันยังบ่นอยู่เลยว่าเฮ้ยอนิเมะเรื่องนี้แม่งดีนะเว้ยแม่งไม่มีใครดูกับกูเลยจนกระทั่งตอนที่19อ่ะโหพอมาปุ๊บกระแสแม่งมาทุกอย่าง
อืม
มันบึ้มบั้มแบบระเบิดระเบ้อไปหมดอะขนาดผมที่ไม่ได้สนใจอะไรมันมากในตอนนั้นอะผมก็ยังเห็นกระแสที่มันได้จุดขึ้นแล้วของมันผมเชื่อมั่นว่าแบบนั้นนะอย่างที่บอกว่าฟังหูไว้หูนะเพราะเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ต่อให้ย้อนได้ก็ไม่มีเวลาประมาณนั้น